สวัสดีค่ะ สวัสดีพัทยาค่ะ ทะเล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 ตลอดเวลาเลย วันนี้เราก็จะมาทำคลิปตะลุยกินอินพัทยากัน เพิ่งลงเครื่องได้เมื่อกี้
เราเข้าโครงการเราอ้วนด้วยกัน
โอเค นี่ตั้งใจฟังอยู่นะ เออ เราจะอ้วนไปด้วยกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านมุมอร่อย ซึ่งก็เป็นร้านขึ้นชื่อของที่นี่แล้วก็เขาก็มีหลายสาขาด้วย
ครับผม จริงขับมานี่ร้านขึ้นชื่อเยอะมากเลย จะขึ้นเป็นชื่อนู้นชื่อนี้เยอะมากเลย ร้านเนี้ย
เหมือนหน้าอู้เลยอ่ะอีไอ้คนเนี้ย ร้านอยู่ไหนคะ พัทยากลาง พัทยาเหนือ พัทยาอะไร
นาเกลือครับ นาเกลือ
อ่าอันนี้ที่จอดรถนะคะ ตึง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 
บอกตรงๆนะ นี่จากประสบการณ์เลยนะ แค่เพราะนี่คือที่แบบมันต้องเป็นอัครสถานแห่งความบันเทิงแน่นอน ที่แบบมีโต๊ะสนุกมีเทคผับขับบาร์
เฮ้เจ๊
เขาเปิดยังเหอะ
เปิดแล้ว แต่งตัวเป็นอะไรคะม้าลายค่ะ
รถไม่ชนแน่นอนอ่ะ รถหักหลบกันนึกว่าแบบพระภูมิเจ้าที่ ร้านใหญ่มากใหญ่มาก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 
ที่เขาบอกว่าริมทะเลน้ำจะกระจายหลังจากที่เราตัดสินใจกันสักพักหนึ่งนะคะ เราก็คัดเลือกเมนูที่เฟ้นหากันมายาวนาน ออส่วนทอดมันกุ้งหมึกผัดไข่เค็ม
อันนี้คือเรื่องตัวท็อปเลยขาดปลาเพราะเราเพราะเราไม่ไหวจริงใหญ่
ที่แบบชื่อดัง เออตอนแรกอยากกินปลากระพงอ่ะทุกคนเนี่ยคือข้อเสียของการมาสองคนอ่ะ ถ้าสั่งปลากระพงปุ๊บนะ มันกินอะไรไม่ได้อีกแล้วนะ
ปลาใหญ่มาก
ปลามันใหญ่ สี่ร้อยยี่สิบบาท ตัวอย่างใหญ่ รสชาติอาหารเพี้ยนไม่อร่อยคุณภาพไม่ดีเรียกเปลี่ยนคืนได้
กรุณาชิมแล้วแจ้งด่วนกินหมดแล้วครับ
มันจะกินไปเกิงจานแล้วก็มาบอกว่าบัลลามนี่ทุกคนจะได้ยินเสียงคลื่นนะคะ อาหารของเรามาแล้วค่ะนี่ค่ะ
แทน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 ทอดมันกุ้งนะครับหมึกผัดไข่เค็มแล้วก็อส่วนส้มไปหมดเลยอะ
เหรอ
เธอเนี่ยกับอาหารนะพอกันเลย
โอ้ปกติจะบอกว่าไม่กินนะ มีที่ชอบที่หนึ่งก็คือไต้หวันเลย
คือหอยทอดที่ไต้หวันใช่ไหม
ใช่อร่อยมาก แล้วก็ที่ไทยก็ไม่ค่อยกินแต่บอกมีแต่คนบอกว่าที่เนี่ยมันเป็นแบบขึ้นชื่ออะ
ยังร้อนอยู่ไหมครับ
อร่อยนะ
เมนูต่อมานะครับทอดมันกุ้งตอนแรกเธอก็บอกมันธรรมดาใช่ไหมแต่มันมีคนเขียนรีวิวว่ากุ้งมันเด้งเหมือนฉีดคอลลาเจนมาเลยค่ะเราก็แบบว่า
อืม อาจจะจริงอาจจะจริงให้ดูก่อนว่ามันเห็นเป็นเนื้อกุ้งเลยอ่ะ
มันจะเป็นการสับหยาบใช่ไหม
ใช่เฮ้ยเราว่าน่าจะได้ รสชาติร้อนมาก อร่อยค่ะ
หน้าตามันธรรมดามากตอนแรกกะว่าจะไม่สั่งกันนะ
มันเด้งมากค่ะใช่ค่ะ
อืมสู้นั้นได้ไหมฟองเต้าหู้กุ้งคนละแนว
คนละแนวใช่
เมนูสุดท้ายนะครับหมึกผัดไข่เค็มอันนี้ของโปรดที่แท้ทรูใช่ไหม
อืมกุ้งเด้งมากเลยอ่ะ
ดีไหมทอดมันกุ้งดีไหม เขาบอกกินหมดจานปลาหมึกเนี่ยไปตรวจคอเลสเตอรอลได้เลยเพราะว่าเครื่องแน่นมากไข่เค็มเอ่ยปลาหมึกเอ่ยแน่นมาก
มันมากค่ะ อร่อยค่ะ มากินได้เลย
สั่งโดนทั้งสามเมนูเลยใช่ไหม
ขออนุญาตกินต่อเลยนะคะ เอาส่วนมีปูด้วย อิ่มหนำสำราญเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปที่โรงแรมของเรา โรงแรมสวยมาก เดี๋ยวจะรีวิวอีกคลิปหนึ่งให้ดู เราจะแวะมาบอกแค่ว่าร้านนี้เขาใช้โครงการเที่ยวด้วยกันด้วยอย่างเงี้ยสำหรับใครที่ใช้โครงการของรัฐอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ save ค่าใช้จ่ายได้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวไปร้านต่อไป หลังจากที่ร้านแรกนะคะเริ่มย่อยลงไปนะคะ เราก็มาต่อร้านสองกันเลยทีเดียว
ไม่มีแบบร้านแรกมันย่อยยากอะไรอย่างนี้เหรอ
ไม่มีไม่มีถามว่ายังอิ่มอยู่ไหมยังอิ่มอยู่แต่ถามว่าอยากกินไหมอยากกินค่ะแหมและร้านที่สองนะคะเล้งกี่เล้งกี่นะคะก็เป็นร้านชื่อดังเหมือนกันเราก็ search จากวงในพันทิปร้านดูดีอ่ะเออ
เออเหมือนแบบจีนๆที่เปิดมาแบบนานแล้ว
ใช่ใช่เราก็เลยสั่งบะหมี่ขาห่างกับเป็ดย่าง
ตอนแรกเราดูนานแล้วนานมากอะไรเงี้ยนะ แต่พอมาดูที่ร้านอ๋อเพิ่งเปิดแป๊บเดียวเองอ่ะเพราะเขียนตรงเนี้ยเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเปิดก่อนเรามาแป๊บเดียว
ทำไมอ่ะ จ้ะ มาหน้าเลยไหนตอนนี้ก็มีความลังเลนะเพราะว่าเราอิ่มมาอยู่เนี่ยเมื่อกี้กินกินหมดเกลี้ยงเลยนะเราต้องมากันหลายคนนะเอาจริงๆมันจะได้กินหลายๆอย่าง ตั้งตัวไม่ทันอ่ะ
เรื่องมันเกิดขึ้นเร็วมาก
มันใหญ่มาก นี่เมื่อกี้ดูเมนูแล้วก็บอกว่าเนี่ยอยากกินแบบหมูกรอบเอออยากกิน
แผนงหมูกรอบ หมูกรอบผัดพริกขั่วอะไรผัดพริกแกงอ่ะ
เออหมูกรอบแบบพริกแกงก็อยากกินใหญ่กว่าหน้าอีกอ่ะโอ้โหดูดิใหญ่จริง
โอ้ย
เราอยากให้ทุกคนเห็น
เรารู้ว่าเธออะระดับเดียวกับแก้วโซนนี้ แชมป์กินจุของญี่ปุ่น
กินยังไงหมดอ่ะ หอมเครื่องเทศหน่อยๆหอมเห็ดหอมอะไรเงี้ยก็เหนียวนุ่ม อร่อยแต่ว่าเยอะไปไหมพี่ไม่ให้หนูกินอย่างอื่นบ้างเลยเหรอพี่น่าจะทำไซส์เล็กเพื่อหนูจะได้กินหลายๆอย่าง
เขาอาจจะมีได้เราอาจจะไปจิ้มตัวที่แบบเป็นอาหารจีนนะเราเพิ่งเห็นทีหลังว่าเขามีข้าวหน้าเป็ดไงเราก็สั่งเป็ดจานเล็กไปแล้วเราก็ถามเขาเมื่อกี้จานเล็กสุดสองร้อยเหรอพี่เขาก็บอกใช่ครับสองร้อย
ใช่ไง ใช่ไง
ก็ถูกของเขาแต่มันมีข้าวหน้าเป็ดไงแปดสิบบาทเราก็สามารถกินได้ได้ชิมเป็ดเหมือนกัน
แต่เป็ดมันน่ากินมากเลย
ใหญ่นะสองร้อยบาทนี่ถือว่าใหญ่นะ
เป็ดดีค่ะเป็ดดีค่ะ รอมันเย็นก่อน
เหมือนเธอตักขายลงเจอ่ะอันเนี้ยขายได้หนึ่งจานละอ่ะ
โหเธอเหมือนหนึ่งจานเต็มๆเลยนะแล้วดูในนี้ไม่ลดลงเลยเราโอเคนะกับราคาสี่ร้อยบาทของเขาอะเราว่ากินได้สี่คนเลยอะ <laughs> เป็นไงบ้างคะ
เส้นอร่อยอร่อยจริงๆอ่ะ
หอมชิมเป็ดด้วยชิมเป็ดด้วยอยากถ่ายให้ดูบ่อยๆว่ามันจุยขนาดไหนอะ นุ่มนะ
นุ่มมาก
ทำดีเลยแหละชิมห่านไหมชิมห่านน้ำจิ้มอยู่นี่ค่ะ
อืมเจลาตินมากเลยอ่ะเธอต้องชอบ
เหรอ
มันดีดมาก
<laughs> เมื่อกี้เราคีบเราก็รู้แล้วว่ามันนุ่มมากอะ
อืม อร่อยมาก
มาโดนได้ หมดอะจานใหญ่มาก
แต่ลุกนี่ยังเกรงใจเลยอ่ะไหนบอกออกมาซื้ออะไรยาสีฟันสบู่
<laughs> โลมาหรือโลไป ร้านสวยมากเลยชอบ และเช้าของวันที่สามนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน
La Baguette
ลาบาเกต
หวังว่าจะอ่านภาษาฝรั่งเศสออก
เราจะมาสั่งอะไรกันคะ
เราจะมาสั่ง
อาหารเช้าตอนเที่ยง
ใช่ครับเหมือนกับร้านเขาเป็นร้านขนมหวานอะ
feel good มากน่ารักมาก
แต่ว่าเมื่อกี้ไปดูโต๊ะคนอื่นของกินเยอะนะแล้วสวยสวยความสวยนี่แบบเต็มร้อยมาก
อ่ะ โต๊ะคนอื่นนี่คือเพื่อนๆเราเนี่ยนะคะ
แต่มันจะเป็นอาหารแนวเบเกอรี่อะครัวซองมีเบเกอร์มีแซนด์วิชอะไรแล้วก็ไปใส่พวกเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ก็จะมีแนวสลัด
เมนูเขาสวยจังเหมือน magazine อะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะเออของหวานแต่เป็นของหวานที่หนักพอควร
อังอังกฤษมากเลย อ่าใช่เขามี best seller ที่แบบคนพูดถึงเยอะก็คือตัวนี้ครัวซองแอลมอนด์เฉยๆเนี่ยอันนี้หนึ่งร้อยบาท
หลังจากไปสืบสอบมาแล้วนะ <laughs> จากเพื่อนๆของเรานะคะเขาก็บอกว่าต้องมีเชฟ
ครับผม
แล้วก็อะไรนะมองซีเอออะไรสักอย่างนะ
ครัวซองมองซิเออร์ครับแล้วก็สลัดด้วย
อ่าอยากจะบอกว่าอ่านไม่ออกด้วยนะคะน่าจะเป็นฝรั่งเศสนะคะมีเชฟสลัดมี
Norwegian Caesar smoked duck
มีซีซ่า smoked duck
<laughs> barley and quinoa เวิร์ม egg Benedict ครับอันนี้คือโต๊ะข้างๆที่เราบอกนะครับโต๊ะที่เราไปลอกการบ้านมา
ดูไหล่ดูเห็นไหมเรือใหญ่ไหล่ใหญ่มาก
เออเหมือนเนี่ย Emily in Paris อ่ะ ชอบแต่งตัวอย่างเงี้ย ตกซึ่ง
เหมือนกึ่งอยู่บงแลเขา กรอบมากเลยอะ อย่างแรกนะคะก็คือครัวซองมองซิเออร์
พี่อาร์มครับมันอะไรมองเซลสักอย่างเนี่ยนะครับ
โอ้ยพี
เสียงกรุบกรุบดีเหลือ่เกิน
อุ้ยแกนจุยมากดูดิ
โอ้ยแฮมสวยจังเลยอ่ะ
โอ้ดูดิ มันต้องอร่อยมากแน่ๆเลยอ่ะ
เพราะมันมีทุกอย่างที่เราต้องการไงแฮมชีสในชีสนอกอ่ะมันอร่อยอยู่แล้วแล้วมันมีความกรุบกรุบของชั้นครัวซองอ่ะ
อร่อยมากเลย
อันนี้คือปารีสแฮม
เป็น signature ที่หนูไปลอก
อ๋อไปลอกไปลอกเข้ามา
ไปลอกเขามา เป็นยังไงบ้างคะ
มันจะ มันก็จะไปทางความเหมือนชีสแหละแต่มันจะไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
อ่ะ รสชาติคล้ายๆกับเมื่อกี้ค่ะอร่อยเหมือนกันค่ะขอชิมไข่หน่อยค่ะ อร่อยค่ะ พิซซ่าเนี่ยเขาจะมีเลมอนกับไข่ออกตัวก่อนนะคะเป็นคนไม่กินไข่ไม่สุกเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะกินอันนี้ก่อนแล้วค่อยให้เขาไปสุกเอง น้ำสลัดสดชื่นอยู่แล้วผักสดชื่นอยู่แล้วรวมกับเลมอนสดชื่นไปอีกค่ะ อร่อย ดูลานจอดรถห้าง
เหมือนมีงานแฟร์เลยอ่ะ
ที่ลานจอดรถร้านอาหารเหรอเนี่ยและมื้อเย็นวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านอาหารปูเป็นอย่างที่ได้เห็นแวบๆเมื่อสักครู่แล้วนะคะว่าคนเยอะมากคนมหาศาลบานตะไทยนี่นึกว่ามามางานแฟร์
งานฤดูหนาวบ้านพี่ไม่ใช่
ฟ้าสวยมากค่ะฟ้าไร่เฉดสีเลยค่ะคนเยอะมากแล้วคนก็ยังเข้ามาต่อเนื่องแต้วๆค่ะ คนเยอะมากคนเยอะอลังการเราได้คิวแล้วนะคะเรารอประมาณยี่สิบห้าก็ไม่ได้นานอย่างที่คาดคิดไว้เพราะคนมันเยอะมากแต่คิวมันก็รันมากเพราะร้านมันใหญ่มาก
เขาเขาคิวรันเร็วนะรันเร็ว
ใช่ ไฟดับกำลังฟังเพลงขอเชื่อหัวใจตัวเองแค่สักครั้งหนึ่งความรัก
ร้องดังๆเขาไม่เห็นหน้าหรอกใครเป็นใครอ่ะสวยนะถ่ายรูปสวยนะหน้าเธอสว่างอย่างเดียวแล้วมันจะเหลือมืดหมดอ่ะ
อุ้ยมีแหวนแต่งงานด้วยอ่ะ อ๋อ ดับเฉพาะโซนเราข้างหลังเรายังมีความสว่างใช่
เพิ่งรู้ตัวเหรอ
แน่ ไม่ใช่อะไรหรอกนะ ถ้าช้านี่คือกลัวอาหารจะไม่ออก เพราะว่าหิว อาหารมาแล้วค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ กินเลยนะคะ เพราะว่าหิวค่ะ
คุ้มค่าที่รอคิวไหม วันนี้ที่รอคิว วันนี้อุตส่าห์บอกจะไม่กินข้าวเย็นเยอะจะไม่กินข้าวเย็นเยอะไม่น่ารอด
สดชื่น
อร่อยนะเนื้อเน้นมากราคาก็ดีด้วย
ปลาหมึกเด้งมาก
รอคิวใช่ไหมเออเออมามามาร้านใหญ่ร้านสวยวันนี้วันอะไรอ่ะพฤหัสเหรอไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ไม่ใช่สุดสัปดาห์เหรอวันนี้มันหยุดวันนี้วันรัฐธรรมนูญ
อ๋อเพราะว่าคนเยอะจริงๆมาวันอื่นก็เยอะ
เออ <laughs> ลองมาวันอื่นดูแล้วมาเล่าให้เราฟังด้วย
อยากรู้ว่ามันเยอะเฉพาะช่วงหรือเปล่า
มันกุ้งมาก สึกมันเข้ากันไปหมดเนาะมันกุ้งน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ตักต้มยำสดแบบ โอ้โห
อะไร
หน้ามันมาก
มันเมื่อกี้เห็นหน้าตัวเองอยู่ว่ามันแทบเอากินน่ะอิ่มมากอร่อยมากที่สำคัญคือราคาดีมาก
เป็นไงบ้างครับผม สั่งไปกี่อย่าง เนื้อปูผัดผงกะหรี่กินแทบไม่หมดอ่ะเนื้อปูอ่ะ
เออ คือเนื้อปูผัดผงกะหรี่อ่ะไม่ได้รู้ราคาไม่รู้ว่ามันกี่บาทแล้วเขาก็บอกว่าไม่กี่บาทไม่กี่ร้อยหรอกแล้วเราก็ไม่อ่ะเราว่าแปดร้อย <laughs> เพราะว่าเนื้อปูมันเยอะมากปกติแล้วอ่ะเราเคยซื้อปูก้อนที่ริมสิงอ่ะไอ้กลมๆอย่างเงี้ยกระปุกนึงอ่ะสี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทซึ่งเวลามันอยู่ในร้านอาหารอย่างเงี้ยแน่นอนแล้วมันต้องอัพราคาขึ้นถ้าไอ้กระปุกนั้นนะห้าร้อยใส่ทั้งกระปุกอ่ะขายแปดร้อยก็ยังโอเครับได้ไงเข้าใจใช่ปะแต่ดอกจันนะดอกจันดอกจันว่าเราใช้โปรเที่ยวด้วยกันด้วย
กระปุกหนึ่งอ่ะ ราคาเต็มคือพันสามร้อยยี่สิบ
พันก็ยังถูกมากอยู่ดีทุกคนอีปู
กุ้งเผาครึ่งโล
อีปูผัดผงกะหรี่จานนั้นสองร้อยแปดสิบบาท
ใช่
สองร้อยแปดสิบบาทขายได้ยังไงต้มยำกุ้งร้อยเจ็ดสิบบาท
ต้มยำกุ้งบอกนี่เท่าไหร่นะสามร้อยกว่าบาทมั่นใจมาก
คนต้องเข้าใจก่อนนะว่าราคาเนี้ยมันคือราคาริมทะเลอะเราไปกินภูเก็ตแพงกว่านี้เรากินน้ำพริกกุ้งเสียบก็ก็แพงหมูฮ้องก็แพงอะไรเงี้ยก็ใจไหม
อยากขยี้
เราเข้าใจเลยว่าทำไมแบบคนถึงเยอะขนาดนี้ เพราะว่ามันเป็นราคาที่จับต้องได้
รสชาติดีมาก
ใช่
ราคาดีมาก
ใช่ family เลยอะ
แมสมากเลย มาทุกเพศทุกวัยทุกแบบ
ชอบเนี่ยหลนปูเนี่ยประทับใจมาก คือฉันเป็นคนชอบกินหลนชอบกินชอบกินแกงกะทิ แล้วแบบมันต้องมีเครื่องอ่ะ มีหอมแดงหอมใหญ่ตะไคร้ถ้วยเท่าเนี้ยครึ่งหนึ่งอ่ะ
กระตะไคร้เออพริก
มันคืออีเครื่องมันอ่ะ แล้วเนื้อมันจะอยู่น้อยเดียวอ่ะ
อ่า
แต่นี่คือแบบกินแทบไม่ไม่เหลือเลยอยากจะป่าวประกาศให้โลกรู้ว่ามากินร้านนี้เถอะ
ร้านนี้บอกไปเลยว่าแมนๆไม่ต้องจ้างก็ได้เดี๋ยวมากินเอง
ใช่ก็จะกลับมาอีก จะพาแม่มากินอีก สวัสดีอีกหนึ่งร้านค่ะ อยู่แถวนาเกลืออีกแล้วนะคะ เรากำลังจะไปกินราดหน้าฮ่องกงนาเกลือ
เกลือ
เดี๋ยวนะคะ เราอยู่พัทยาทำไมต้องเป็นราดหน้าฮ่องกงคะ
มันเป็น มันเป็นชื่อสถานเราจะไปต่อด้วยไก่ทอดหาดใหญ่อะไร
เมื่อกี้ที่เราแวะมาแถวนี้จะไปไอ้ปราสาทสัจธรรมเราเข้าใจว่าเป็นกึ่งวัดอะคือจะหาเรื่องทำบุญกันไง
สัจธรรม
ไปที่ไหนก็อยากทำบุญที่นั่นปรากฏว่าเหมือนเป็นปราสาทที่แบบเข้าเยี่ยมชมอย่างเดียวเลย
อืม ครับผม อ่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวมากกว่า
ใช่ เข้าไปถ่ายรูปแล้วก็มีวิทยากรเผื่อใครยังไม่ทราบนะคะ ซึ่งใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง เราก็เลยโห
อ๋อ
ไม่ไหวหิวข้าว
อ่า
<laughs> บ่ายสองเลยไม่ได้กินข้าวขอไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีไป เราสั่งไปทั้งหมด สาม อย่างนะคะ ตอนนี้เส้นใหญ่ราดหน้าเนื้อ เส้นหมี่ขาวราดหน้ากุ้งก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
จะคั่วไก่
ตอนนี้ก็ยังมีเล็งๆอย่างอื่นด้วยนะคะ แต่ว่าก็กลัวว่ามันจะจานใหญ่
อ่าดูร้านเราอ่ะบางร้านเราก็เจอใหญ่มากก็น่ากินกะเพรา
กระเพาะปลาก็น่ากิน
กะเพราก็น่ากิน เริ่มกันที่
เส้นหมี่ค่ะ
กุ้งเยอะนะกุ้งเกรียมด้วยเราชอบ
โอ้ย หอมความคั่วหอมความไหม้มีแต่ มันต้องผัดอีกนะ
บางร้านไม่มี feel ผัดเลยเนาะเหมือนเหมือนเหมือนลวกลวกใส่
ใช่มันเหมือนแบบ เส้นหมี่ลวกอะขาวๆอะมันไม่อร่อย มันต้องหอมไม่ไหม้ สดมากเลยอะ เนื้อฉ่ำเนื้อเด้งแบบ
เห็นแล้วอยากกินก๋วยเตี๋ยวคั่วทะเลเลยอะรู้ว่าต้องแบบเครื่องเต็มแน่เลย
เนื้อเป็นไงคะ คือมาทะเลจะกินเนื้อ
นุ่มมากนุ่มมาก เราคิดว่ามันเป็นเนื้อที่แบบเหนียวเหนียวสู้ๆแต่คือนุ่มอ่ะ
อ่ะ ชอบไหมคะ
ชอบชอบมากเลยไม่ค่อยเจอด้วยราดหน้าเนื้อ
มากินเลย เราจะได้ให้เธอรับรู้ว่ากุ้งมันเด้ง
เป็นกุ้งอร่อยอร่อยมากๆที่เราที่เราเคยกินมาเลยอะเหมือนเนื้อกุ้งมันไปโดนกระทะเค็มๆนิดนึงอะแล้วมันอร่อยมากกุ้งอร่อยมาก
อ่าอ่า กะว่าหลังราดหน้าน่าจะมีเวลาอีกอันนึง
ขนมจีนคุณบี
เออว่าจะขนมจีนคุณบีเนี่ยขนมจีนเส้นสดด้วยนะทำเส้นเองด้วยนะ ไม่ทันค่ะทุกคนแวะซื้อของฟงของฝากอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบว่าเลทไปอะไรต้องปิดคลิปเพียงเท่านี้ แต่สัญญาว่าจะกลับมา เพราะว่าชอบอาหารที่นี่มาก ทุกร้านที่ไปกินไปตามได้ทุกร้านเลย คืออร่อยทุกร้านนี่การันตีด้วยตัวเอง
ประสบการณ์การกินมากกว่าเจ็ดสิบกิโล
น้ำหนักเหรอ อร่อยจริงๆค่ะ ตามไปกินได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้เราด้วยนะ แล้วมาดูกันว่าคราวหน้าเราจะไปตะลุยกินที่จังหวัดไหนกันอีก แต่พัทยามีอีกรอบแน่นอน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย